ครับวิธีการโหลดไฟล์ Mega ที่ผมวางไว้ใต้ลิงก์ YouTube นะครับ มีคนถามกันบ่อย เวลาถ้ากดคลิกที่ใต้คลิป YouTube อะที่ผมวางไฟล์ฟังลิงก์ไว้นะครับ ให้กด ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด to your browser ตรงนี้นะครับ ให้คลิกไปเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับเกม 12sky2 ในช่วงทดลองนะครับ ตอนนี้ ก็คือถ้าเกิดใครขึ้นปัญหาแบบนี้นะครับ ให้โหลดตัวนี้มาครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิป YouTube เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมา ทำกันดูนะครับ พอโหลดตัวนี้มาปุ๊บ ให้แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์มาก่อน แล้วให้ก๊อป2ตัวนี้นะครับ ก๊อป2ตัวนี้ไปวางไว้ใน โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมนะครับ วิธีการหาง่ายๆก็คือคลิกขวาที่ไอคอนเกมนะครับ แล้วไปที่ Property แล้วไปที่ Open File Location นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาวางนะครับเพจทับไปเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นเข้าเกมดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับนะ ครับผมพอเปิดเกมขึ้นมา มันจะรัน patch auto สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันรันจนเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เราก็กดเกมสตาร์ทนะครับ สังเกตดูนี่นะครับ ข้างหลังจะเป็นไฟล์ที่เต็มนะครับ 1058 นะครับ ถ้า 1058 ข้างหน้าเต็มก็โอเคนะครับผม ลองเข้าเกมดูเนาะ น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะเข้าเกมได้นะครับ พอดีผมไปต่างจังหวัดมานานครับ พอเห็นคน ใต้คลิป YouTube ผมมีคนคอมเมนต์เยอะแยะไปหมด ผมก็เลย มาช้าหน่อยครับ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ